ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .6 นะคะวันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.8 ในหน้าที่ 22 นะคะ เขาให้หาหรมของจำนวนที่กำหนด โดยการหารนะคะนักเรียนก็ตั้งหารสั้นเลยข้อนี้นะคะหรมของ 90 แล้วก็ 81 คือ 9 นะคะ นักเรียนดูตามเลยนะครูจะเฉลยคำตอบแล้วนะต่อไปข้อที่ 3หรมของ 9 15 28 24 เราก็ตั้งหารนะคะ นักเรียนอาจจะใช้คนละวิธีกับครูก็ได้แต่อันนี้มันหารมีแม่ 3 แม่เดียวที่หารมันลงตัวเพราะฉะนั้นจะได้เป็น9หาร3ได้3 15หาร3ได้5 24หาร3เหลือ6ไม่มีเลขอะไรหารได้แล้วเพราะฉะนั้นหรมของ9 15แล้วก็24คือเท่าไหร่ คือ3นะคะในข้อที่3ต่อไปเราดูหน้าที่23ต่อ ข้อที่4 30 15 30 90 165มีแม่อะไรหารได้จริงๆแม่5หารได้นะคะ บางคนอาจจะเอาแม่5หารก่อนไม่เป็นไรนะคะแต่อันนี้ครูเอา15หารได้เลยนะคะ คำตอบที่ได้ข้อนี้คือหรมของข้อนี้คือ15นะคะเพราะว่า ไม่มีอะไรหาร2 6 10 11ได้แล้วนะคะตอบข้อนี้คือ15นะคะหรมต่อไป ข้อที่5นะคะหรมของ180 240และก็330เราก็ตั้งหารเลยครูเอาแม่10หารนะคะได้18ได้24ได้33แล้วครูก็เอาแม่3หารนะคะ18หาร3ได้6 24หาร3เป็น8 33หาร3ได้11ไม่มีแม่อะไรหารได้แล้วจับตัวหน้ามาคูณกันก็คือหรมของ180 240และก็330คือ10คูณ3ได้30นะคะต่อไป แบบฝึกหัดที่ 1.1 กะที่จุด แบบฝึกหัดที่ 1.9 นะคะ ข้อ 2 ในหน้า 24 นะคะเขาให้หาครนโดยการหาผลคูณร่วมนะคะผลคูณร่วมนะ ก็คือจำนวนนับที่เป็นผลคูณของมีอะไรข้อนี้ข้อ 2 6 กับ 10 นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่ 6 เลยแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆสัก10จำนวนนะคะครูก็ไล่มาถึง60ส่วน10ครูก็ไล่ไปถึง100นะคะ เลขที่ซ้ำกันตัวแรกตัวเลขที่ซ้ำกันตัวแรกก็คือ60ครนของข้อนี้คือตอบ60นะคะใครไม่ทันนะนักเรียนครู ตั้งนิ่งๆให้ดูแล้วนักเรียนก็ท่องสูตรคูณแล้วก็เรียนลอกตามตรงนี้ได้เลยนะคะต่อไปข้อที่5ในหน้า 5จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ3 5 และก็ 6 ตามโจทย์ นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่ 3 แม่ 5 แล้วก็แม่ 6 ไล่ไปสัก 10จำนวนนะคะ ตัวเลขที่ซ้ำกันตัวแรกคือ 30 เห็นไหมครูวงไว้ ใครไม่ทันนะ นักเรียนก็ดูตามนะคะ ดังนั้นคอรนอของ 3 5 แล้วก็ 6 คืออะไร คือ 30 นะคะ ข้อนี้ตอบ 30 นะ ข้อที่ 5 ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปในข้อที่ 7 หน้า 26 คอรนอของ 8 9 12 จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 8 9 12 เราก็ท่องเลยแม่ 8 แม่ 9 แม่ 12 สัก 10จำนวน สัก 10จำนวนนะฮะ แม่ 8 10จำนวน แม่ 9 10จำนวน แม่ 12 10จำนวน ไล่ไปเรื่อยๆ ตัวแรกที่ซ้ำกัน ตัวเลขที่ซ้ำกันทั้ง3ก็คือ 72 นะคะ ข้อนี้คอรนอของ 8 9 7 และ 12 คือ 72 นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 20 25 แล้วก็ 50 เราก็ไล่เลยสุดคูณนะคะ หรือเราจะตั้งคูณ 20 คูณ 2 20 คูณ 1 20 คูณ 3 ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้ครูไล่แค่ 5 ตัวพอ เพราะครูดูแล้วว่ามันซ้ำกันที่ 100 ตัวแรกนะคะ ข้อนี้ตอบ 100 คอรนอของ 20 25 และ 50 คือ 100 ต่อไปนักเรียนมาดูข้อต่อไปในแบบฝึกหัดที่ 1.10 หน้า 25 ข้อที่ 3 เรามาดูด้านล่างเลย เขาบอกว่าอะไรแบบฝึกหัดที่ 1.10 คอรนอการหาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบนะคะ นักเรียนแยกตัวประกอบเลยในข้อที่ 3 นะคะ ตัวประกอบของ 24 และ 60 การหาคอรนอ ซ้ำตัวบนตัวล่างตัวบนตัวล่าง 24 เกิดจาก2คูณ2คูณ2คูณ3 60 เกิดจาก2คูณ2คูณ3คูณ5แล้วเอาเลขที่ซ้ำกันก่อน จับคู่ก่อน อันไหนไม่ซ้ำเดี๋ยวเราค่อยวงทีหลังนะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3แล้วก็คูณ5ได้120 ข้อนี้ตอบ120นะคะ ในข้อที่3ต่อไป ในข้อที่6 12 20 28 แยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ3 20 แยกได้เป็น2คูณ2คูณ5 28 แยกได้เป็น2คูณ2คูณ7นะคะ ดังนั้นคอรนอของ 12 20 และ 28 คือ2คูณ2คูณ3คูณ5คูณ7ได้420นะคะ ได้420เนาะโอเค ต่อไปเรามาดูข้อที่ 7 ในหน้าที่ 9หาคอรนอของ15 30แล้วก็40 15แยกตัวประกอบได้เป็น3คูณ5 30แยกตัวประกอบได้เป็น3ได้เป็น2คูณ3คูณ5 40แยกได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ5ดังนั้นคอรนอของ15 30แล้วก็40คืออะไรคะ จับคู่กัน1 3มีกี่แถวมีแค่2แถวก็จับอันนี้1แถว1แถวนะคะแล้วก็5ทั้ง3แถวก็จับมานับเป็น1ได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ5ได้เท่ากับ120เพราะฉะนั้น ข้อนี้ตอบ120นะคะคอรนอของ15 30 40นะคะได้120ต่อไปข้อที่8คอรนอของ27 54และก็162นะคะ อ่ะ162นะ เอาข้อนี้รู้สึกว่าคุณจะเขียนโจทย์ผิด อันนี้162ขอเพิ่มนะนักเรียน162เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องคูณ2อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะ81มันมีอยู่ข้อหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนักเรียนดูว่าได้162ไหมอันนี้นะ2คูณ2เป็น2คูณ2เป็น6 6 2 10 6 2 6 3 18 18คูณ9 18คูณ9 9 9 8 72ใส่7 9 1 9 162เมื่อกี้ครูเขียนตัวเลขผิดนะเขียนเป็น162นะคะ เพราะฉะนั้น27เกิดจาก3คูณกัน3ครั้ง54เกิดจาก2คูณ3คูณ3คูณ3 162เกิดจาก2คูณ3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 เมื่อกี้ครูทวนแล้วนะเมื่อกี้ครูเขียนตัวนี้เป็น81ผิดนะ แก้เป็น162นะคะ2คูณ3เป็น6 6 3 18 18คูณกับ9อันนี้จับคู่กันได้9ได้162พอดีอันนี้แยกถูกแล้วนะ ดังนั้น จับคู่กันเลย ก็จะได้เป็น2คูณกัน1ครั้งแล้วก็3คูณกันทั้งหมด4ครั้งได้เป็น162นะคะในข้อที่8ต่อไป เรามาดูหน้าถัดไปในแบบฝึกหัดที่ 1.11 หน้าที่30หาคอรนอของจำนวนที่กำหนดโดยการหารตั้งหารนักเรียนตั้งหารสั้นเลยทีนี้มันจะแตกต่างจากการหาหรมตรงที่ว่าถ้าเป็นคอรนอ ถ้ามีจำนวน2จำนวนอันนี้ก็คือหารลงตัวทั้งหมด นะคะ แล้วก็เอามาคูณกับตัวล่างด้วยตัวหารตัวนี้นะ72กับ60มีแม่อะไรหารได้12เหลือ6 60หาร12เหลือ5ดังนั้นเรา12คูณกับ6คูณกับ5หรือไล่จากเลขน้อยไปหาเลขมากก็ได้ข้อนี้ตอบ480นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปข้อที่ 6 ในหน้า 31 กัน คอรนอของ 8 22 88 132อ่ะครูเอาแม่ 11 เหลือ 2 88 หาร 11 ได้ 8 132 หาร 11 ได้ 12 มีแม่อะไรอีก แม่ 2 2 หาร 2 เป็น 1 8 หาร 2 ได้ 4 12 หาร 2 เป็น 6 นะคะ มีแม่อะไรอีก แม่ 2 1 หาร 2 ไม่ได้อ่ะเราก็ยังคงเป็น 1 4 หาร 2 ได้ 2 6 หาร 2 เป็น 3 จากนั้นจับตัวหน้าคูณกันแล้วก็คูณตัวล่างด้วย ได้เท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณกัน 3 ครั้งนะ แล้วก็คูณ 3 แล้วก็คูณ 11 ได้ 264 ข้อนี้ตอบ 264 นะคะ ลองทวนใหม่ไหมเพื่อความชัวร์อ่ะ2 2 4 4 2 8 8 คูณกับ 33ครูจับคู่นี้คูณกันได้ 33อ่ะ8 3 24 ใส่ 4 ทด 2 8 3 24 ใส่ 4 ทด 2อ่ะ เมื่อกี้ 8 3 24 บวกกับอีก 2 เป็น 26 เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 264 นะคะ ต่อไปในหน้าที่ 32 ข้อที่ 7 โดยการตั้งหาร เอา10 16 24 แล้วก็ 36 มาหาคอรนอมีแม่ 2อ่ะครูเอาแม่ 2 ก่อน จริงๆ นักเรียนไม่จำเป็นต้องตั้งหารแล้วก็ตัวเลขเหมือนครูก็ได้ แต่คำตอบที่นักเรียนได้นักเรียนต้องทำไม อ่ะข้อนี้ตอบ 432 อ่ะบอกแค่นี้เลยจะได้ไม่ คือเลขอะไรก็ได้ที่หารตั้งแต่ 2จำนวนขึ้นไปได้ลงตัวนะคะ นักเรียนจะไม่ใช่เลขแบบครูก็ได้ แต่พอนักเรียนเอาตัวเลขด้านหน้ากับด้านล่างมาคูณกันแล้วต้องคำตอบต้องได้เท่าไหร่ ต้องได้ 432 นะคะ ข้อนี้ตอบ 432 นะ ใครไม่ทัน กดหยุด stop นะคะ ทันไหม โอเคนะคะ ใครผิดก็แก้คำตอบนักเรียนคณิตศาสตร์มีวิธีการคิดที่หลากหลาย นักเรียนสามารถใช้วิธีการคิดที่นักเรียนถนัด แต่ในหัวข้อนี้เขาให้ใช้หลักการตั้งหาร เราก็ตั้งหาร แต่เลขที่จะมาหารเราไม่จำเป็นต้องเหมือนครู นักเรียนอาจจะเป็นเลข 4 ก่อนก็ได้ ถูกไหม นักเรียนเอา 16 หาร 4 มันก็ลงตัว 2จำนวนเห็นไหม16 หาร 4 ได้ 36 หาร 4 ได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตัวเลขเดียวกับครูนะคะ แต่คำตอบที่ได้นักเรียนต้องได้ 432 โอเคนะคะอ่ะวันนี้คุณครูก็ขอจบการอธิบาย การเฉลยแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ